สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Eating นะฮะวันนี้ช่วง Eating พากินนะฮะก็จะพาไป กินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะฮะซึ่งร้านนี้เด็ดตรงที่ เราจะเติมข้อไก่ได้แบบไม่อั้นเลยนะครับนี่ฮะปรุงครับพริก นี่ครับข้อไก่ฮะโอ้โหเห็นไหม มีเป็นหม้อตักเลยครับ เนื้อตักกี่ช้อนนะฮะกินเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปครับตักเข้าไปนอนี่ผักเห็นไหมเพียบเป็นตะกร้าครับเติมไปเลย นี่ครับปรุงเสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้ฮะชิมเลยครับกินนี่วันนี้กินเป็นแบบเกาเหลานะฮะ นี่ข้อไก่ ปรับเข้าไปนะครับ ดูดๆฮะเปื่อยเลยนะครับร้านนี้ รสชาตินะฮะเข้มข้นนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ อร่อยแน่นอนนะฮะ
ของหวานตบท้ายเลยดิ
เฮ้ย ของหวานเลยเหรอ
เนี่ย <laughs> ตบท้ายหน่อย
ใจเย็นเด้โหเพื่อนเพื่อนโอ๊ตพามากินใส่ข้อเต็มข้อเลยฮะ
เอ้ย
เติมอีกใช่ไหม
เติมได้อีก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 
เติมอีก ถ้ากูได้พอก็เติมอีก
แต่ว่าควรจะใส่ทีเดียวให้ทีเดียว <laughs> อายเขาไปละไปเฮ้ยเจียวอายเขา
ตีนไก่ฮะ
นะ
เปื่อยลังดี
เดี๋ยว
ดีดี ไหนก็มาละลงคอนเทนต์หน่อย
อืม
มีช่องอาหารอยู่
เออทำเลย
นี่ฮะ ตีนไก่
ต้องไปถ่ายตรงไอ้นู่นตรงข้อหม้อนั้น
ตายมาแล้ว เติมข้อไม่อั้น นี่เรากินแบบ เกาเหลานะฮะ นายเรากินสเต็กแห้ง ดำปื้อเลยนะฮะเพราะว่าใส่ซีอิ๊ว ชิมนี่ครับเป็นไง เรารอคุณอยู่ อย่าชักหน้าครับพูดด้วย นี่ฮะ
อร่อย เขาขายมานานยังเนี่ย
มาแล้วเหรอ กินมาประมาณ2 ปีแล้วปีกว่า
อืม อืม
ตอนแรกไม่อยู่ตรงนี้มันเลยตอนแรกอยู่ข้างหน้าตรงนั้น ย้ายเหมือนที่เอาคืนมั้ง ก็มาสร้างใหม่จะสร้างเหมือนเดิมเลยตรงเนี้ย
อืม อืม
คนเยอะพี่ดูดิคนแม่งตลอดอะอย่างเงี้ย
เออ พวกกำไร
ทั้งวัน คนแม่งชอบไงคนกินข้อคุ้มมันก็เพลินนะหรือว่า
อืม
ใช่
กินข้อกับข้าวอ่ะเหี้ย
อืม ชื่อร้านไหมเนี่ยไม่เห็นมีชื่อร้าน
อืม อืมมี จำไม่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเข้าไปหาชื่อร้านมา กินข้อไม่อั้น
เออ
อร่อยมาก แซ่บ พริกเผ็ดกำลังดี
เหี้ยลืมใส่พริก
เรื่องใหม่เลย แล้วก็ตัดข้อมาด้วย
เดี๋ยว <laughs> เขาเอาอีกจาน
หลังปาก งับเข้าไป เป็นไงครับ
อืม
อธิบายมาครับ
ได้อยู่มัน
หวานไหม
กำลังดี
กำลังดีไม่หวานมากมันๆคำที่สองจัดไป ปับ นะฮะ น้อยไม่เสร็จนะครับอันนี้ <laughs> เหลือเพียบเลยเฮีย ดูพูดเลยกูไม่หมดแน่
เฮ้ย
สู้ๆไป รีวิวหน่อย รีวิวโดยอาจารย์โอ๊ต
อันนี้คือ
ขนมอะไร
ขนมเขาเรียกขนมอะไรอ๋อขนมถ้วย
ขนมถ้วยขนมถ้วย
ก็ อร่อยมากครับหวานมันแต่ว่าไม่หวานเกินไปน่าใช้ได้อะ อืม แต่ว่ามันจะนิ่มๆไปหน่อย
ไม่ค่อยเซ็ตตัวนะ
อืม อร่อย หน้าไม่หวานเกินไป
สัตว์มากินแล้วก็เตี๋ยวไก่เนี่ยรีวิวขนมหวาน ไอ้สัตว์มากินข้อไก่แล้วรีวิวขนมหวานทั้งนั้น
อืม เยี่ยม
แต่ข้อไก่อร่อยฮะ
พอละ
เนี่ยสูตรไม่หมดนะครับ ตามนั้นครับตามมากินได้เดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้นะครับ
ไม่มันชื่อร้านอะไรวะมีชื่อร้านอยู่
ชื่อร้านมีเดี๋ยวไปค่อยถ่ายข้างหน้า ก็สำหรับใครที่อยากจะมาทานร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวข้อไก่เติมไม่อั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วนะครับไปกด ดูใน Google Map เอาเลยนะครับวันนี้ก็คงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายมาทานกันให้อร่อยนะครับ